อ้าว น้องหมวยก็สวัสดีกับหนูพัดนะคะ พี่ตาก็สวัสดีจ้ากับน้องหนูพัดนะคะ พี่ตาก็สวัสดีค่ะ กับยายทุมนะคะ หนูพัดก็สวัสดีกับยายทุมนะคะ พี่ไลล่าคนสวยสวยสวยนะคะ ในอำเภออีหยังล่ะ อ่านบ่ทัน อ่านบ่ทัน กิน ผู้บ่าวมาถามเลยกินหยังวะนะ <laughs> บ่ถามเลยกินหยังวะนะ พี่ไลล่าบอกว่ามาส่งกำลังใจค่ะนะคะ หนูพัดก็สวัสดีค่ะ กับพี่ไลล่าคนสวยๆ นะคะ สวัสดีครับคุณหนิงคนสวยๆๆๆ นะคะ เอ๊ะ สวยหลายแท้ เอื้อยหนิงก็สวัสดีกับคุณดอนคนหล่อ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 คือกันเอาค่ะ กับน้องหมวยนะคะ ว่างเปล่าก็สวัสดีกับคุณยายหวัน สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ทินนะคะ น้องหมวย คุณครูบินบอกว่า พี่ครูบินบอกว่าให้ฟ้าวเปิดบ้าน น้องหมวยน่ะนะคะ น้องหมวยแบบไปได้ทุกบ้าน ส่วนมากโรงเรียนครูบินก็ได้ประมาณอยู่สี่คนห้าคนค่ะ ก็คือว่าพยายามถ่ายแบบมุม หามุมบ้านที่แบบว่าสินะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ ส่วนมากจะมัดรวมนะคะ มัดรวม อันคุณครูบินก็อยู่บัวใหญ่เด้อค่ะ อยู่อำเภอบัวใหญ่นะคะ น้องหมวยกระโดดกอดเลยคนสวยนะคะ ว่างเปล่าก็ พี่ปุ๊กสวัสดีค่ะนะคะ พี่ปุ๊กก็ไม่เป็นไรค่ะ พี่ปุ๊กต้นมะนาวที่ปลูกนะคะ พี่ตาก็สวัสดีกับป้าจุกนะคะ ป้าจุก อะไรก็ได้บายป้าจุกนะคะ ของป้า เปลี่ยนวิธีการทำใหม่ก็คือทำให้เป็น ทำไถแล้วก็ปั่น ปั่นเสร็จแล้วเราก็ค่อยหว่านนะคะ เราค่อยหว่าน สวัสดีค่ะคุณยายหวันนะคะ สวัสดีจ้าครูบินนะคะ โอ้ย เลยบ่ได้ไปให้กำลังใจคุณยายจักเทื่อ เพราะว่ายากนะคะ ยาก AI ปิดกั้นแบบนี้แหละค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตจบไลฟ์นะคะ ม่อนมิวบอกว่ากอดกอดน้องมวยนะคะ ม่อนพี่ปุ๊ก หายดีหรือยังเนาะนะคะ เอ้ยหนิงก็ว่างเปล่าสวัสดีค่ะ ว่างเปล่าก็ทักทายกับเอ้ยหนิงนะคะ คุณยายหวานก็จะ พี่ไพลินก็สวัสดีกับพี่สุทินทรนะคะ เนาะนะคะ น้องหมวยก็คุณครูผู้ใดมากอดหนูจ้า อ๋อ มากอดอันน้องมิ้วเป็นบ่ค่ะ คุณว่างเปล่าค่ะ ว่างเปล่านะครับ เอ้ยหนิงคนสวยนะ <laughs> น้องหมวยก็สวัสดีพี่พลที่รักจุ๊บจุ๊บนะคะ ไอ้ตุนก็ขอตัวไปตลาดก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเคเนาะค่ะ เสียงออกยังจ้า วิดีโอไม่มีเสียงนะคะ ขออนุญาตปิดเสียง แวะช้ามาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกจากคุณครู ครูบินนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ทุม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ใครเนาะ ใครมาแล้ว <laughs> ค่ะ มาที่รักของคนอื่น มาแล้ว <laughs> มาส่งกำลังใจครับนะคะ เอาใส่เลยค่ะ บ่ค่อยปังปานใดเด้นะคะ เพราะว่าหนึ่ง คุณครูบินอาจจะไม่ได้ว่างไปชมเท่าไหร่นะคะ คุณครูบินก็นอน ไปให้กำลังใจเพื่อนได้สูงสุดที่ไลล่าคนสวยๆ สวยๆ นะคะ ในอำเภอ อีหยังล่ะ อ่านบ่ทัน อ่านบ่ทัน ไปทางใดอีกล่ะ โอ้ แล่นเก่งอีหลีเนาะ คนนี่เนาะ <laughs> แล่นเก่งโพด เป็นอำเภอนะคะ อำเภอใหญ่เลยล่ะนะคะ อำเภอใหญ่มีสามจังหวัดนะคะ สามารถที่จะแบ่งแยกได้เป็นจังหวัดได้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่แบ่ง เพราะว่า รอ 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 เอ้ยหนิงก็ น้องหมวย ผู้บ่าว ทราบพิกัดบ้านถูกไหม ถูกไหม เพราะว่าเราต้องปักหมุดบ้านเด็กน้อยนำเด้ค่ะ นะคะ พี่ไพลินก็ พี่ทิน สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีครับ คุณหนิงคนสวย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 นะคะ เอ๊ะ สวยหลายแท้ เอ้ยหนิงก็สวัสดีกับคุณดอน คนหล่อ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 คือกันแล้ว ขอบพระคุณค่ะ ว่าสิร้องเพลง ลืมคาว ร้องยามใดติดรถ <laughs> ส่วนทีมงาน มีทีมงานเนี่ยค่ะ คุณครูบินมีทีมงาน อยากไปอยู่ อยากไปเที่ยวเชียงใหม่อยู่นะคะ เชียงใหม่จะเป็นยังไงนะคะ หวานก็ยายทุม กอดๆ ค่ะ ยายทุมนะคะ น้องหมวยก็สวัสดีพี่ดอนที่รัก จุ๊บจุ๊บนะคะ สวัสดีคุณครูบิน ท่านได้ตอบคอมเมนต์นะคะ ท่านได้ตอบคอมเมนต์ อันคันสิตอบก็บ่มีเวลานะคะ ตอบคอมเมนต์ไลน์บอกเนาะนะคะ น้องหมวยก็คุณครูผู้ใดมากอดหนูจ้าอ๋อมากอดอันน้องมิ้วเป็นบ่ค่ะคุณว่างเปล่าค่ะว่างเปล่านะคะพี่หนิงหนูถามพี่หนิงเนี่ยว่า ช่วงที่พี่หนิงไลฟ์สดจบไปนะคะเดี๋ยวนะคะ น้องพ้นนะคะเอ้ยหนิงบอกว่ามือนี้กอดได้บ่นะคะกอดได้ไหมคนนี้นะ <laughs> ขามูกันเลยว่ากอดได้ ก็สวัสดีกับคุณยายหวันนะคะคุณยายหวันก็สวัสดีจ้าแม่ตาเบิงการนะคะ ค่ะ แบบว่าผู้นั้นพิมพ์ผู้นี้พิมพ์ผู้นี้พิมพ์กับยานแล้วเมื่อยน้ำค่ะก็เลยว่าก็เปิดตาให้อยู่เด้อมัดรวมมัดรวมค่ะมัดรวมกับคุณครูบินก็ได้เวลานะคะ มาเปิดไลฟ์เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ ยืนยันตัวตนกับระบบนะคะกับระบบแล้วก็สวัสดีพี่ AI นะคะพี่มื้อนี้เห็น ถ้าเว้าเกี่ยวกับระบบนี้เว้าได้บ่ฮึค่ะ เพราะว่าเห็นระบบเพิ่นแนะนำคุณยายหวันก็ทักทายคุณมิวจ้านะคะคุณว่างเปล่าก็ม่อนมิวนะคะ นิลาลักษ์นะคะสวัสดีทัก เกี่ยวกับเรื่องของการ เหตุผลที่เราไม่ผ่านสักทีนะคะเราอาจจะติด เสียงในระบบสตอรี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูบินเขาไปเยี่ยมบ้านค่ะค่ะ แต่บ้านคุณครูบินกับบ่ค่อยไปคุณหมอละค่ะแต่คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นอาการนอนไม่หลับ <laughs> เพิ่นเลยให้ลองยามากินก่อนค่ะ ลองเอื้อยหนิงก็ขอบคุณค่ะที่ชมนะคะหัวหล่อถือใจนะคะพี่ดอนก็น้องหมวยนะคะสวัสดีน้อย สตัวนะ <laughs> ผู้บ่าวซ้ำหน่อยสตัว น้อย สตัวนะ <laughs> ผู้บ่าวส่ำน้อยซะตัว <laughs> สินะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ ส่วนมากจะมัดรวมนะคะ มัดรวม อันคุณครูบินกับอยู่บัวใหญ่เด้อค่ะ อยู่อำเภอบัวใหญ่นะคะค่ะ นะคะน้องหมวยบอกว่าพี่ไพลิน สวัสดีพี่ไพลินคนสวยนะคะ พี่ไพลินก็บอกว่าสวัสดีค่ะ กับเด็กหญิงหมวยเนาะ <laughs> วันนี้ก็เข้าไปลบในสตอรี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะติดเป็นในสตอรี่น้ำนะคะ มีเพลงลงจากคานติโชคดีปังๆค่ะนะคะ เดี๋ยวได้เวลาจบแล้วเนาะค่ะ <laughs> ว่างเปล่าสวัสดีกับว่างเปล่านะคะน้องหมวยว่างเปล่า สวัสดีค่ะ คุณว่างเปล่ายายหวันก็สวัสดีเอื้อยหนิงนะคะสร้างตัวตนในระบบ Facebook ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยลองมาเล่นมึงนะคะ คุณครูที่ผ่านคลิปริวนะคะท่านประธานในพิธีแต่ว่าก็ต้องใส่ซองหลายอยู่เด้อค่ะ <laughs> ต้องใส่ซองหลายเติบอยู่ค่ะอ้ายตุยเด้ตออุยอตุยตุยไม่เอกตุย <laughs> ครูปหนึ่งเด็กหญิงหมวยมา